สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชัชชาติ มึนหญิงหน่อยโร่ล็อบบี้ธนาธรฝ่ายค้านขอลงผู้ว่ากทมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมรายงานข่าวจากพรรคเพื่อไทยแจ้งว่าช่วงที่ผ่านมาคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยได้เดินสายเพื่อพูดคุยกับผู้ใหญ่และพรรคร่วมฝ่ายค้านว่าตนเองสนใจสมัครลงรับเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครพร้อมกับชักชวนผู้ใหญ่ในพรรคหลายคนมาร่วมเขียนนโยบายในการสู้ศึกเลือกตั้งด้วยโดยมีเหตุผลว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่จะไม่มีคนลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคไม่ได้และสกที่จะมีการเลือกตั้งต่อจากเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนั้นต้องอาศัยกระแสของผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครช่วยดันด้วยซึ่งนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ท้วงติงแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามช่วงที่ผ่านมาคุณหญิงสุดารัตน์ได้พยายามติดต่อขอพูดคุยกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าอยู่บ่อยครั้งเพื่อคุยกันถึงแนวทางในการสู้ศึกเลือกตั้งร่วมกันโดยเมื่อสัปดาห์ก่อนคุณหญิงสุดารัตน์ก็ได้เข้ามาพูดคุยกับนายธนาธรที่สภาเพื่อขอให้ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านร่วมกันสนับสนุนตนเองในการลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครครั้งนี้แต่นายธนาธรไม่รับหลักการโดยระบุว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปขอความเห็นจากสมาชิกพรรคก่อนรายงานข่าวแจ้งอีกว่าทางด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มีการประกาศว่าจะลงสมัครชิงเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครในนามอิสระนั้นช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการนัดพูดคุยปรึกษากับทีมงานและทีมที่ปรึกษาถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่าควรเดินหน้าต่ออย่างไรเพราะก่อนหน้านี้นายชัชชาติเคยระบุว่าหากคุณหญิงสุดารัตน์จะลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครจริงตนเองก็คงจะถอยเพราะสู้กันไปก็มีแต่แพ้เนื่องจากคะแนนมาจากฐานเสียงเดียวกันแต่นายชัชชาติยังคงลงทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องและยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะถอยให้แต่อย่างใดทั้งนี้การลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครของคุณหญิงสุดารัตน์มีเงื่อนไขที่ต้องพิจารณาทั้งเรื่องคะแนนที่ต้องตัดกันระหว่างผู้สมัครของพรรคก้าวไกลหรือคณะก้าวหน้าที่มีกระแสข่าวว่าวางตัวบุคคลไว้แล้วเงื่อนไขของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่คุณหญิงสุดารัตน์ยังไม่อาจพูดคุยทำความเข้าใจได้รวมไปถึงการลงสมัครชนกันระหว่างตัวคุณหญิงสุดารัตน์กับนายชัชชาติด้วยทำให้ระดับแกนนำพรรคเพื่อไทยประเมินว่าถ้าคุณหญิงสุดารัตน์ทลายเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เชื่อว่าคุณหญิงสุดารัตน์จะไม่ลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครคือถ้าลงแล้วแพ้หรือถ้าลงแล้วมีโอกาสแพ้มากกว่าชนะคุณหญิงสุดารัตน์จะไม่ลงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ